สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Battlefield นั่นเองท่านผู้ชมครับภายในเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งทีมสีน้ำเงินแล้วก็ทีมสีแดงนะครับมีในส่วนของตัวรถถังเฮลิคอปเตอร์ให้เราขับด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ยังน่าสนใจในปี 2024 นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมที่เขาอัปเดตใหม่นั่นเองผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับมีในส่วนของตัวพัฒนากราฟิกใหม่นะครับก็เลยเอามาแนะนำนั่นเองผู้ชมครับเพราะว่าในช่วงนี้เกมมือถือออกใหม่ที่น่าเล่นมันมีค่อนข้างน้อยเนาะเกมนี้เราสามารถขับเฮลิคอปเตอร์แบบนั้นได้นะครับมีรถต่างๆเนาะแล้วก็มาพร้อม map ที่ Open World ประมาณหนึ่งนะครับที่เป็นแบบ mini map นะไม่ได้แบบ Open World แบบใหญ่ๆจ๋าๆอะไรขนาดนั้นนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นเสียงในเกมนะถ้าใครไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ก็ Fire Front นั่นเองท่านผู้ชมครับเขาพัฒนาเรื่อยๆนะแต่ก็ยังมีพวกบั๊กพวกอะไรแบบนี้นะแต่ว่าภาพ ดูสวย
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center แปลงนะครับเหมือนตอนนี้เอา shop มาใส่แล้วด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงถ้าไม่ลืมนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดีกว่านะ เดี๋ยวลองไปเล่นกับเขานิดนึงนะครับการเล่นก็จะเป็นการยึดจุดนั่นเองท่านผู้ชมครับก็ มีเป็น2ฝั่งเนาะฝั่งสีน้ำเงินแล้วก็ฝั่งสีแดงนั่นเองท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นรถนะครับที่เราสามารถขับได้นะแล้วในรถมันก็จะมีพวกอาวุธแบบเนี้ย อันนี้คือแบบเราสามารถย้ายตำแหน่งได้นะครับอย่างเช่น อยากสู้กับเขาใช่ไหม เนี่ยมันก็มีอาวุธแบบนี้ให้เราเล่นด้วย โคตรดีโคตรดี โอเคแต่ไม่มีคนขับไงไม่มีพลขับ จะขับไปเองแล้วแบบใช้อาวุธไปด้วยมันก็ได้นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเจอศัตรูนะ ไม่ทันได้สลับนะท่านผู้ชมครับโดนสอยก่อน นี่ครับเขามาแบบมาลุมมาต้มกันอยู่นะ ตะลุมบอลกันอยู่ เอาเพื่อนวิ่งมาทางนี้อีก แต่มันยังมีพวกปิงพวกอะไรแบบนี้ให้เห็นนะตัวละครวับไปวับมาแล้วก็ตัวละครไอ้สีม่วงๆนะไม่รู้ว่าเป็นบั๊กเพราะชุดหรือว่าอะไรนะครับผมเห็นตัวละครผู้เล่นอื่นเป็นสีม่วงหลายตัวละครเลยนะครับถ้าใส่ชุดคลุมแบบนั้นนะ เอาเฮ้ยบุกเข้ามาถึงฐานเขาเลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ โอ้ย my god อัดเข้าไป อัดเข้าไปท่านผู้ชม รถถังมาวะ รถถังใครวะ อัดไปอัดไปอัดไป ผมบุกกันโหดจัดอันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นจริงๆนะเพราะว่าเคยเล่นกับ AI มันไม่ได้บุกโหดขนาดนี้นะ อันนี้ก็น่าจะดูดีประมาณนึงนะครับดันแบบสุด สุดๆนะครับดันแบบสุดๆนะ ตามไปตามไปตามไป โอเค เก็บอาวุธได้นะครับ อ้าวโดนสอยแล้วเหรอ โดน sniper สอยแน่เลย นี่เราเข้ามาแอบในนี้เขาไม่เห็นเราเหรอวะ เอ้า <laughs> ตอนแรกคิดว่าไม่เห็นมันเหมือนมันเดินทะลุกำแพงไอ้ตรงตัวแท้งได้ครับตัวอาคารนิดนึงอ่ะมันเดินทะลุได้เฉยเลย อันนี้เหมือนจะเป็นระบบใหม่เนาะ เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราตาม step นะผมชอบขับเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์ ยังมีให้ขับหรือเปล่าวะ มันจะอยู่ด้านหน้า เนี่ยเอ้ามีคนเอาไปแล้ว จบแล้วนะครับ นี่มีอีกลำหนึ่งนะ นี่อีกลำหนึ่งโอ้โหอันนี้เป็นแบบ ลำนี้เล่นยากอะ่ะ ต้องเป็นลำเล็กๆอะครับเดี๋ยวเอาลำนี้ขึ้นให้ดูก่อนก็ได้ ลำนี้เล่นยากอะ่ะ มันขับได้นะแต่ว่า มันต้องมีคนในนี่ด้วยอะ่ะ เขาเรียกอะไรนะ คนคอยยิงอะครับ มันขับได้นะแต่มันทำอะไรไม่ได้นะครับมันต้องเล่น2คนนะอันเนี้ย เนี่ยโดนสอยแล้วเห็นไหม ปล่อยลงไป ปล่อยลงไปลงไป ตกใส่เขาหน่อย พังไหมเนี่ยอยู่ไหนกัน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  มีผู้เล่นเอาขึ้นอีก อยากจะขับเฮลิคอปเตอร์ดีๆกับเขาบ้างนะครับ เรียบร้อยไปแล้วมั้งนะ ยืนนิ่งเชียว อยู่ข้างบนครับชิลหน่อย นะพยาบาลหน่อย โอเค อยู่ไซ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  เจ็บนิดหน่อย โอเค จริงๆอะอย่างที่บอกไปนะครับเราอยากขับเฮลิคอปเตอร์บ้างเนี่ยครับแต่เราไม่ได้เล่นนะได้เล่นแต่ไอ้ลำที่แบบผมไม่ต้องการอะผมชอบเล่นไอ้ลำเล็กอะผมว่ามันค่อนข้างโอเคดี นะ เนี่ยเพื่อนเราเอา เป็นชุดสีม่วงแล้วมัน warp ด้วยนะ warp ไป warp มา เนี่ยบรรยากาศกราฟิกคือถือว่าเอาเรื่องนะครับแต่มือถือสเปคต่ำบางรุ่นก็ไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับนะ โอเค ไป คือแบบเอาทำไมมันเงียบกันไปหมดเลยวะ วิ่งมาแบบไม่เจอศัตรูเลยมันไปอยู่ตรงไหนกันหมดไปอยู่จุด A เหรอ ตอนนี้เขาไปอยู่จุด A กันเหรอ เนี่ยก็เงียบกริบเลย หรือว่าค้างกันทั้งแมป เนี่ยมีบั๊ก ก็ยังไม่ค้างนะอ๋อนี่ไงเริ่มมีเสียงละ เริ่มมีเสียงแล้วเริ่มมีเสียงแล้ว น่าจะปิงนะครับ น่าจะปิงน่าจะปิง เนี่ย ปิงผมว่าปิง ถ้าแบบนี้ปิงแน่นอน ปิงแน่นอนนะ ไม่ปิงหมายถึงปิงอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ใช่ปิงที่เป็นสัตว์นะ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดกันไปอีก เนี่ย เห็นปะ น่าจะ ping ค่อนข้างสูงนะตอนแรกมันดู ping ได้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราออกแล้วกันนะผู้ชมครับ น่าจะเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือแบบ ping มันดูค่อนข้างแบบหน่วงเลยนะครับ เหมือนตอนนี้เหมือนมันมีเมนู shop เข้ามาใหม่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะสามารถเก็บเงินในเกมซื้อได้นะครับที่เป็นพวก นี่ครับ AK เหมือนพวก skin อะไรแบบนี้นะ เนี่ย ดูได้นะครับเนี่ยเป็นของใหม่มา คิดว่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็มีที่ใช้โกนะครับแบบนี้เราสามารถ จับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับหรือว่าทำการ support นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็มีการปรับแต่งอันนี้เหมือนเดิมนะครับเซตในส่วนของตัวละครแล้วก็อาวุธเนาะที่เราสามารถ custom เองได้นะครับว่าณตอนนี้เราจะใช้อาวุธอะไรนะครับ แต่เราต้องปลดล็อกด้วยนะคือพวกอาวุธพวกนี้มันจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับพอปลดล็อกแล้วเราก็จะได้ของพวกนี้มาทำการสวมใส่นะครับมีพวก sniper ด้วยนะครับที่เขาใช้กันนะก็คือต้องเลเวลสูงๆนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนได้นะที่เป็นของ ประจำตัวครับที่เป็น item เนาะอย่างเช่นเราใช้พยาบาลหรือว่าเราใช้ตัว item เสริมนะครับ นี่ครับ RPG อะไรแบบนี้นะเอาไว้สอยในส่วนของตัวเฮลิคอปเตอร์รถถังนะครับเผื่อแบบเอ้ยพี่เขาเอาในส่วนของตัว RPG มาจากไหนมาจากตรงนี้แหละนะครับเราก็ต้องเซตเองนะ แล้วก็ อันนี้เซตอะไรตัวละครได้ไหมยังไม่ปลดล็อกนะครับก็เลยแบบยังไม่สามารถไปเซตอะไรบ้างแล้วก็เร็วๆนี้นะครับน่าจะมีปุ่มในส่วนของปุ่มด้านบนแบบนะครับด้านบนแบบมันจะมีปุ่มอยู่นะที่เขียนว่า Frontline นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นปุ่มที่เราสามารถทำการสร้างห้องแล้วก็เชิญเพื่อนเข้าปาร์ตี้แล้วก็เข้าไปเล่นกันได้นะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจ เกม FPS ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Battlefield นะครับหรือว่าชื่นชอบการเล่น FPS ที่มีรถถังเฮลิคอปเตอร์หรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ภาพสวยด้วยนะครับเกมนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะแต่ณตอนนี้รู้สึกว่าครั้งเนี้ย ตัวเกม ping มันค่อนข้างเยอะนะจากที่ลองเล่นอย่างที่บอกนะครับดูด้านซ้ายล่างก็ได้นะครับเกมมันยังเป็นอัลฟาอยู่นะครับก็คือ ping เอาไม่ใช่ bug เจอได้ปกติเลยนะครับโอเคเนาะสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ